โอ้สวัสดีครับเนื้อครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับ yusha robo dagwon นะครับโดยในวันนี้ครับเป็นวิดีโอสุดท้ายกันแล้วนะครับซึ่งวิดีโอนี้ครับสิ่งที่เราจะทำกันเลยก็คือสุดยอดท่าไม้ตายของ dagwon นะครับท่าไม้ตายท่านี้ครับสามารถทำลายทุกอย่างให้แหลกสลายไปได้ภายในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแลกกับการชาร์จพลังทั้งหมดของคุณไว้ด้วยกันซึ่งท่านี้ครับเป็นท่าที่เกิดจากการรวมพลังของหุ่นรบทั้งหมดสามตัวครับก็คือ Super Fire Dagwon นะครับ กันคิดแล้วก็ไลออนนะครับทั้งหมดสามคนนี้ครับจะรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเพื่อก่อให้เกิดสุดยอดท่าไม้ตายขึ้นมานะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นขอทำการเรียกอาวุธก่อนนะครับไลโอโซโตนะครับท่านี้ครับก็จะทำการเรียกไลโอซอร์ครับติดเข้าที่แขนขวาแบบนี้นะครับชิง ด้านขวาครับถือไลโอซอร์นะครับแล้วก็ด้านซ้ายครับกันคิโตมูเกนโฮเซตโตทำการติดกันคิดครับเข้าที่เอวด้านซ้ายนะครับในรูปแบบนี้ครับเท่านี้ครับการเตรียมตัวการใช้สุดยอดท่าไม้ตายครับก็พร้อมเรียบร้อยนะครับถัดไปครับสิ่งที่ทำก็คือการชาร์จพลังเข้าด้วยกันนะครับกันคิด Super Fire Dagwon แล้วก็ไลอันครับทั้งสามคนครับจะเริ่มทำการรวมพลังทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวครับเพื่อเตรียมใช้ในการยิงสุดยอดท่าไม้ตายออกไปนะครับ ซึ่งในเรื่องครับ การจะใช้ท่าไม้ตายนี้ได้เนี่ยมันจะต้องมีบทพูดที่เท่มากๆอยู่บทพูดหนึ่งนะครับซึ่งผมจะขอทำการแปลงบทพูดนั้นเป็นภาษาไทยแล้วก็พูดตามนั้นเลยนะครับ <coughs> ในร่างเหล็กไหลนี้มีจิตวิญญาณแห่งความเร่าร้อนสถิตอยู่ จิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ในการต่อสู้คือข้อพิสูจน์ของการเป็นผู้กล้า จิตวิญญาณทั้งสามจะรวมเป็นหนึ่งเพื่อก่อให้เกิดสุดยอดแสงสว่างขึ้นมา ด้วยพลังปาฏิหาริย์แห่ง dagwon Triangle Christmas Beam นี่คือสุดยอดท่าไม้ตายของ dagwon ครับคือ Triangle Christmas Beam นะครับเป็นท่าที่ทั้งหมดสามคนนี้ครับจะรวมพลังแสงทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ยิงพุ่งเข้าไปครับใส่ศัตรูให้เกิดพลังทำลายล้างขั้นสุดยอดที่สามารถกวาดล้างความชั่วร้ายออกไปได้เลยในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับท่านี้ในเรื่องครับใช้ออกมาแค่ครั้งเท่านั้นในการจัดการกับรองบอสของเรื่องนะครับซึ่งเป็นท่าที่รุนแรงมากขนาดที่ว่ารองบอสครับแข็งแกร่งสุดก็พ่ายแพ้ให้เลยในการโจมตีครั้งนี้ในพริบตานะครับนี่แหละครับคือสุดยอดท่าไม้ตายที่เกิดจากการรวมทั้งหมดและเกิดจากปาฏิหาริย์ของ dagwon ครับ Triangle Christmas Beam นะครับซึ่งต้องบอกครับว่าในเรื่องครับเป็นท่าไม้ตายที่เท่ทรงพลังแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับนี่แหละครับคือสุดยอดท่าไม้ตายของผู้กล้านะครับหนึ่งในสุดยอดท่าไม้ตายต้องบอกครับว่าไม่เคยลืมท่านี้ไปแน่นอนนะครับกับ Triangle Christmas Beam นะครับอ่ะ โอเคครับนี่แหละครับก็คือวิดีโอประจำวันนี้ครับกับสุดยอดท่าไม้ตายของเรา dagwon นั่นเองนะครับซึ่งบอกว่าในเรื่องครับเป็นท่าที่เท่มากๆทรงพลังมากๆแล้วก็มันตราตรึงในจิตใจมากๆนะครับกับท่าไม้ตายท่านี้นะครับเท่จริงๆนะครับผมแนะนำว่าสามารถไป search หาดูได้นะครับว่าท่านี้เนี่ยในเรื่องออกมาเป็นยังไงนะครับผมโอเคแต่ว่ายังไงครับวิดีโอวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย